ประจำปี สองพันสิบสี่ ครู่เดียวนะครับ
สนับสนุนโดยยูโรเค้ก ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและบำรุงเส้นผมไบโอวูแมนเซเว่นเดย์เลสคิว
ทำไมเพลงคลาสสิกต้องน่าเบื่อ ทำไมฟิสิกส์ต้องซีเรียส ทำไมศิลปะต้องอยู่แต่ในกรอบ แล้วซุปไก่ล่ะ
เพราะสิ่งใหม่เริ่มต้นจากคำว่าทำไม แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัดรสชาติไม้ใหม่ หอม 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 อร่อย
อร่อยใหม่ ไลค์เลย
แบรนด์วีไลท์
ความสำเร็จไม่ใช่จะได้มาชั่วข้ามคืน ร่างกายที่ดีก็เช่นกัน
ดิฉันเลือกไวทาลีนดูแลตัวเองทุกวันค่ะ
ไวทาลีน
เฮีย เอสขวด
ยุคใหม่ S ก็ต้องใหญ่ S เบิ้มสิบหกออน เบิ้มกว่าคุ้มค่าสุดขั้วสิบ บาทนี้ทอน S เบิ้มโลกใหม่เราขอสร้างเองเบิ้ม
เพราะผู้หญิงอย่างเรามีความต่าง และตัดสิทธิ์ใหม่เจ็ดทางเลือกดูแลจุดซ่อนเร้น พร้อมแผ่นเช็ดพกพา และตัดสิทธิ์สะอาดมั่นใจทุกเวลา
มาปลุกเงินคุณให้ตื่น ตื่น ด้วยดอกเบี้ยสูงหกเท่าของออมทรัพย์ถอนเมื่อไหร่ก็ได้
ไม่มีทาง
มี ออมกับมี ได้มากกว่า
หลังอาหารลืมอะไรไปหรือเปล่า
ไทยอีกดิ
เดนทีนหลังทุกมื้อเพื่อปากสดชื่น
จบทุกมื้อด้วยเดนทีน
หมายเลข สิบสองครับ
เพลงนี้เพื่อพ้องเรา